โอ้โห แจ็คแฟนฉันลงภาพไปเดทกับลีน่าจัง มาในลุคลาลีน่าคนกดไลค์รัวๆไปเลย แจ็คแฟนฉันเปิดตัวคู่เดททำหลายคนตะลึงไปเลย พร้อมกดไลค์กันรัวๆให้กับลีน่าจังในลุคสุดแบ๊วทำหลายคนตะลึงอีกแล้วสำหรับแจ็คแฟนฉัน กับ อี พี สอง รายการแฟนฉันหนึ่งคืน ในช่อง YouTube แจ็คแฟนฉัน ครั้งนี้เจ้าตัวบอกว่าเป็นทีเด็ดมากๆ เพราะนอกจากตัวเองเป็นแฟนคลับแล้ว แม่ของเขายังติดตามดูอยู่เสมอเพราะชื่นชอบในลีลาการพูดที่ดุเดือดเผ็ดร้อนโดนใจซึ่งวันนี้แจ็คแฟนฉันขอเปิดตัวคู่เดทสุดเผ็ดและร้อนแรงเธอคือลีน่าจัง กับภาพหวานๆในรถเก๋ๆ และแน่นอนว่าการออกเดททั้งทีต้องมาแบบไม่ธรรมดาแน่นอน และเดทนี้เธอขอแปลงโฉมเป็นลิซ่าแบล็คพิงค์ด้วยการถักเปียสองข้าง หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆไปเลย และในรายการยังมีอีกหลายช็อตที่ฮาสุดๆ โดยเฉพาะลีลาการลงอ่างของลีน่าจังที่บอกเลยว่าไม่เหมือนใครจริงๆ โดยเฉพาะชุด และยังมีซีนบนเตียงนอนที่เป็นคอนเซปต์ของรายการ บอกเลยว่าฮาจริงๆ นอกจากนี้แจ็คยังได้เขียนแคปชั่นแบบฮาไว้ว่าที่รักลงจากรถผมไป ฮ่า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  แฮชแท็กด่าเก่งจริงๆ แฮชแท็กไม่เหมือนที่รักเหมือนพาแม่มาเที่ยว ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากแฟนฉัน ลีน่าจัง ภาพแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ